สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาปลูกผักบุ้งในลังโฟมกันค่ะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นลังโฟมนะคะ แล้วก็ผักบุ้งที่ปลูกในวันนี้ก็เป็นผักบุ้งนาที่เราเก็บกลางทุ่งมานะคะ ผักบุ้งนานี่ข้อดีก็คือสามารถทำได้หลายเมนู แล้วก็มีรสชาติอร่อยกินกับส้มตำแกงป่า แกงส้ม และก็เมนูผัดต่างๆนะคะ อุปกรณ์นอกจากเป็นลังโฟมนะคะ เราก็ขุดดินมาจากทุ่งก็คือหน้าตาแบบนี้นะคะ การใช้ดินรองก้นลังโฟมก็จะทำให้ผักบุ้งของเรานะคะโตเร็วโตไว ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็แช่ดินไว้ ส่วนผักบุ้งเราเด็ดเมื่อวานนี้ แล้วก็แช่น้ำไว้1คืนนะคะ เราก็จะเห็นรากของเขาแบบนี้นะคะ ออกมาให้เราเห็น เดี๋ยวเรามาเริ่ม เตรียมดินกันก่อนนะคะ ก็คือใส่น้ำให้เต็มนะคะ ท่วมดินก้อนนี้ หลังจากนั้นเราก็บี้ดินนะคะ ให้เละ เพื่อที่จะให้ผักบุ้งเราเกาะ กับ ดินเหนียวที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะเป็นการปักดำไปในตัวค่ะ อันนี้หลังจากที่เราคนดินนะคะ หน้าตาดินที่เราเตรียมไว้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็เกลี่ยให้ทั่ว น้ำก็จะคลุกคลิกคลุกคลิกก่อนนะคะ เพราะว่า จะไม่ให้ท่วมยอดผักบุ้ง เตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมผักบุ้งกันค่ะ ล้างมือนิดนึง นี่ผักบุ้งที่เราได้มา เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งในการปลูกรังโฟมนะคะรังโฟมต้องมีทรงสูง เพื่อเราจะได้ยอดผักบุ้งที่อ่อนและเล็กแบบนี้นะคะ วิธีการปักดำผักบุ้งของเราก็คือเมื่อมีใบเราก็จะเอาใบออกแบบนี้นะคะแล้วก็จิ้มลงไปเลยค่ะ จิ้มทีละ2ต้นก็ได้นะคะ เพื่อประหยัดเวลา ถ้าใบของเขาติดกกบริเวณนี้นะคะ เราก็เด็ดออก นี่นะคะ ก็จิ้มลงไปเลยค่ะ จิ้มขนาดให้ชิดๆกัน เพราะว่าเมื่อเราได้ต้นใหม่แล้วนะคะ เราก็จะได้ยอดที่อ่อนเรียวเล็ก ก็เป็นบุ้งนานะคะ ที่ปลูกแล้วทำให้เรามีกินได้ตลอดทั้งปีนะคะ ปักลงไปเลยค่ะ อย่างใบติดบริเวณกกแล้วก็ออกนะคะ เพื่อกันน้ำเน่า การใช้ดินที่ปลูกนี้ก็ใช้ชนิดเดียวกับที่เราปลูกบัวนะคะ ก็คือละลายให้เละ เป็นขี้โคลนนะคะ จะทำให้ผักบุ้งเราโตไวโต งามไวนะคะ นี่ค่ะเราก็จะจิ้มให้เต็มเลยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นหลังจากที่ Tangmo ปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันค่ะว่า เวลาเขา ได้น้ำแล้วจะดิดเด้งขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็มาอัปเดตนะคะ เมื่อเราปลูกผักบุ้ง ได้7 วันแล้วนะคะ ในลังโฟมแบบนี้ เราก็พยายามเติมน้ำนะคะ ให้เหนือระดับขึ้นเรื่อยๆ ผักบุ้งก็จะทอดยอดนะคะ แล้วก็จะยาวอวบแบบนี้ค่ะ ก็เป็นผักบุ้งนานะคะ ที่เราเอามาปลูกในลังโฟม เพื่อสำหรับใช้เมนูเกี่ยวกับส้มตำ หรือเมนูอื่นๆนะคะ ที่ทำให้เราเด็ดกินยอดได้ นี่นะคะ ก็จะทอดยอดแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นการเคล็ดลับสรุปง่ายๆในการปลูกลังโฟมนะคะ เมื่อเราจิ้ม ต้นผักบุ้งนะคะ เมื่อเขามีรากแตกรากได้ยั่งยืนแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ให้ พยายามให้ไล่ยอดผักบุ้งเขาก็จะรีดยอดสวยเรียวแบบนี้นะคะ เมื่อปลูกในลังโฟมเขาก็จะแตกหน่อข้างๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถเด็ดกินได้ตลอดทั้งปี โดยที่เราไม่จำเป็นต้องปลูกใหม่นะคะ เราพยายามเก็บใบเหลืองนะคะ ที่บริเวณกก แบบนี้นะคะ เด็ดออกเพื่อป้องกันน้ำเน่า น้ำที่ปลูกนี่ถ้าน้ำใสนะคะ เราก็จะได้ผักบุ้งที่แบบว่าโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างแบบนี้นะคะ ยอดของเขาก็จะเห็นได้ชัดเจนมากว่าเกิดใหม่อ่อนอวบ ปลูกหนึ่งรังเราก็สามารถทำอาหารได้หนึ่งมื้อนะคะ เมื่อเขาเจริญเติบโตไปเต็มที่ นี่ค่ะ คือเคล็ดลับการปลูกผักบุ้งนาในรังโฟมนะคะ ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีมากๆ โดยที่ Tangmo ปลูกกับดินโดยที่ยังไม่ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ ก็จะงามแบบนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ